อุ้ย อินคะ นี่ทำไมคุณอินมาช้าจังล่ะคะเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
มีปัญหาอะไรนิดหน่อยอะ
คุณทยา
บังเอิญ อินต้องเดินออกมาหน้าปากซอยแล้วก็เจอคุณทยาคุณทยาก็เลยอาสามาส่งที่นี่ นี่นมอ่อนเป็นยังไงบ้างกินข้าวยัง
ทานแล้วค่ะ แล้วก็หลับไปสักพักละ
คุณอินจะอยู่ถึงกี่โมงครับเดี๋ยวผมจะได้รอไปส่งที่บ้าน
อินคงอยู่ที่นี่ทั้งวันนะ
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนแล้วกัน
ขอบคุณอีกครั้งนะคะที่อุตส่าห์มาส่ง
ฝากบอกนมอ่อนด้วยนะครับว่าผมมาเยี่ยม
คุณอินคะคุณอินไปรู้จักคุณทยาได้ยังไงคะ
ก็ ที่ airport ที่อเมริกา แล้วก็คุยกันบนเครื่องนิดหน่อยก็ไม่มีอะไรอะทำไมล่ะพี่กิ่งแก้ว
คุณอินนี่ คุณอินไม่ทราบเลยคะว่าคุณทยาน่ะเขาเป็นแฟนกับคุณสลีวัน
อ๋อ รู้ นี่ก็เลี่ยงเต็มที่แล้วที่จะไม่เจอเขาอะ แล้วอินก็รู้ด้วยว่ายังไงเขาก็พวกเดียวกัน
อ้าวแล้วเขามาส่งคุณอินทำไมอะคะ
สอนแนมมั้ง
คืออย่างนี้หลานอิน ก่อนหน้าที่คุณอนันต์จะ ฆ่าตัวตายวันหนึ่งนะ ลุงก็ไปเยี่ยมท่าน ตอนนั้น อาการของท่านก็แย่มากแล้วแต่ว่าสติของท่านก็ยังดีอยู่ ท่านได้กระซิบบอกกับลุงว่า ท่านได้เขียนพินัยกรรมไว้เสร็จแล้ว และซ่อนอยู่ในที่ปลอดภัยที่สุด ลุงก็ถามว่าท่านซ่อนพินัยกรรมไว้ที่ไหน ท่านก็กำลังจะบอกอยู่แล้วทีเดียวนะ พอดีคุณสจีเดินเข้ามา ท่านก็เลยเงียบซะ เหมือนกับว่าจะไม่อยากให้คุณสจีรู้อย่างนั้นนะ แต่ว่า ท่านก็ยังกระซิบบอกกับลุงนะว่า ท่านได้ยกทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้กับหลานอินคนเดียวเท่านั้น และให้ลุงมาใหม่ในวันรุ่งขึ้น เพื่อที่จะบอกที่ซ่อนพินัยกรรม แต่ว่า พอวันรุ่งขึ้นท่านก็ ลุงไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าท่านจะขาดสติขนาดที่จะฆ่าตัวตายได้โดยที่ยังไม่ได้บอกที่ซ่อนพินัยกรรมให้ลุงรู้
หมายความว่า หลักฐานที่แสดงว่าอินมีสิทธิ์ในบ้าน ไม่มีเลยใช่ไหมคะ
มีครับคุณอิน ต้องมีแน่ๆเพียงแต่ตอนนี้เราไม่ทราบเท่านั้นว่าท่านเอาซ่อนไว้ที่ไหน
คุณสจีเองก็คงอยู่ในสถานะที่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวเองจะได้อะไรบ้าง เพราะว่าเธอเองก็มาที่นี่หลายต่อหลายครั้งด้วยกัน
เขาอยากได้ทั้งหมด
ตอนนี้ให้เธอเข้าใจว่าพินัยกรรมอยู่ที่เราไปก่อน เธอจะได้ไม่กล้าวางอำนาจกับคุณอินไปมากกว่านี้ เรายังพอมีเวลาครับ เกือบปี กว่าจะถึงเวลาเปิดพินัยกรรมนั้น
เพราะฉะนั้นนะหน้าที่ของหลานตอนนี้ก็คือ ต้องหาให้พบให้ได้ว่า คุณอนันต์ท่านซ่อนพินัยกรรมไว้ที่ไหน ลุงกับอภพลจะช่วยดูอีกสองแรงนะ
แล้ว เราจะไปหาที่ไหนล่ะคะ
ผมว่ามันต้องซ่อนอยู่ในบ้านอนันตพิสารแน่นอนครับ
รถสภาพยังดีนะคะ ใช้งานไม่เคยสมบุกสมบันเลย จากบ้านไปสำนักงานเท่านั้นเองอะ
เอ๊ะ นั่นเขาทำอะไรครับ
หวังว่าคงไม่ใช่
มาแล้วค่ะคุณแม่ท่านเจ้าของรถ อยากจะรู้นะว่าจะทำหน้ายังไง
รถคันนี้ตีให้ได้400,000นะครับ
อะไรกันคะ รถสภาพดีอย่างนี้คุณตีให้400,000เองอะเหรอ
อุ้ยขายไปเถอะค่ะคุณแม่400,000ก็400,000
นี่ฉันไม่ขายนะ รถนี่เป็นรถของคุณพ่อฉันคุณไม่มีสิทธิ์
คุณอินคะรถต้องหลายคัน ที่ไม่ลงรถมันแน่นลงเปล่าแล้วคันนี้ก็ ไร้ประโยชน์
ฉันไม่ขาย
คุณอินคะ ป้ากะจะปล่อยรถคันนี้ แล้วเอาเงินมาก้อนหนึ่ง ถอยรถป้ายแดงให้คุณใหม่ ไม่ได้คิดเป็นอย่างอื่นเลย
คุณแม่คะ
ฉันไม่ต้องการ คุณไม่ต้องมาแสดงความมีน้ำใจ ยังไงฉันก็ไม่ขายรถคันนี้เป็นรถของคุณพ่อแล้วคุณก็ไม่มีสิทธิ์ด้วย นี่คุณมาทางไหนก็กลับไปทางนั้นป่ะ
ฉันไม่ขายแล้วนะคุณให้ราคาต่ำไปนิดนึงฉันเก็บไว้ให้เด็กที่บ้านใช้ดีกว่า
ครับครับครับ
นี่คุณพูดอะไรอ่ะ รถคันนี้มันเป็นของฉันแล้วเหล็กที่บ้านนี่หมายถึงใคร
โธ่คุณอินคะ มันเป็นวิธีการพูดกับพนักงานซื้อต่างหาก คิดมากไปได้ คุณประพลคะ ไปพบคุณอินที่ไหน
อ๋อคุณอินไปหาที่สำนักงานครับ
คุณเข้าไปข้างในก่อนนะคะตรงนี้แดดมันร้อน
เห็นไหมคะคุณแม่ คุณแม่ชักช้าเลยอดได้เงินตั้ง400,000น่ะ
อินทุออนไปสำนักงานทนายประชา
ไปก็ไปสิคะไม่เห็นจะเกี่ยวกับเราเลยสักหน่อย
ไม่เกี่ยวได้ยังไงกันลูกวัน แสดงว่าตอนนี้อินทุออนต้องคิดทำอะไรสักอย่าง คุณพ่อสบายดีเหรอคะ ป้าไม่ได้ไปเยี่ยมเยียนท่านนานแล้ว
คุณพ่อสบายดีครับ
ที่หลานอินมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ เห็นไปหาคุณประชาบ่อยๆที่ถามเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะ ป้ากลัวว่าจะไปรบกวนเรื่องเงินเงินทองคุณประชาเดี๋ยวป้าจะถูกตำหนิได้ว่าดูแลเธอไม่ดี
อ๋อไม่ใช่หรอกครับ คุณอินเธอแวะเวียนไปเยี่ยมเยียนทักทายธรรมดาเท่านั้นเองครับ
ก็คนไม่มีใครคบด้วยก็อย่างนี้แหละค่ะคุณแม่ ก็เลยต้องกลับไปหาค่าเก่าเต่าเลี้ยง
ลูกวันคุณประชาน่ะทำงานให้ตระกูลอนันตพิสารมานานนะลูก น้องอินเนี่ยเขาทำถูกนะจ๊ะที่ไปมาหาสู่น่ะเพราะคุณประชาน่ะเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพศรัทธา
กาแฟค่ะคุณประพล นี่อินซื้อมาด้วยเงินของอินเองนะคะไม่ใช่กาแฟที่นี่
โทษหลานอิน ทำไมต้องจัดการเองล่ะคะแหมคนของเราออกเยอะแยะไปให้เด็กๆทำก็ได้ค่ะ
ไปคุยข้างนอกดีกว่าค่ะ
ผมต้องขอตัวก่อนนะครับคุณสตรี คุณสริวัล
เชิญค่ะเชิญตามสบายค่ะ
นี่มันไส้เหมือนไส้เหมือนไส้
คุณป้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณทยา ลูกวัน
คุณวัน
เฮ้ยคุณทยา วันกำลังคิดถึงอยู่พอดีเลยล่ะค่ะ
ป้าเลยตัดไปเถอะนะอู้ เกลียดไปป้า พอนายกลับมาก็พยองพองขนใหญ่เลย อยากจะรู้นักว่าจะไปได้สักกี่น้ำจู
แกนั่นแหละจะไปได้สักกี่น้ำ นายว่าขี้ข้าพลอยดีนักนะนางตันรู้ไว้ซะมั่งว่าบ้านนี้มันบ้านของใคร
โอ๊ยเขาเป็นโคตรเง่ากับมึงเหรอฮะอีกิ่งแก้ว
จะเป็นใครก็ไม่รู้ล่ะแต่พวกแกเตรียมใส่หัวออกไปให้ดีก็แล้วกัน
ว้ายเหมือนไส้ว่ะป้าเราลุยฉลองดีกว่าอีกิ่งแก้วเนี่ยตบมาเลยนะฮะไม่ไปอยู่ข้างบนนั่นน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย